สวัสดีครับปู่จันทร์
ครับ
โอ้ยเลขปู่เกือบแตกสามตัวให้ศูนย์แปดสี่มันออกอันอิหยังหนึ่งแปดแปดสี่อิหยังสี่แปดหนึ่งเนาะ
นะครับ
ครับ
มื้อเนาะก็สันแม่นเด็กตัวเกียบแล้ว
เกี่ยว
บางหันก็บ่ได้มาตามซ้ำบางหันก็ได้
สมั่ว ครับ
แต่ว่าหูยินข่าวเจ๊นงเว้าให้ฟัง
ครับ
ปู่ไปเมืองผีได้ไปเตะผีไปสู้ผีว่าซั่นฝันบ่ปู่หรือจั่งใด
บ่ได้ฝันครับ นั่งสิเฮ็ดนี่ล่ะ
เออ
สมาธินี่บ่ปู่
ครับ มัน ส มันเป็นสอง สองเที่ย มัน บัดมานอนก็ยังเป็นอีกคือเก่าอยู่ครับ
เออ
ครับ
ครับ เป็นลักษณะนั้น
เป็นเป็นสิครึ่งหลับครึ่งตื่นบ่จ้า
ที่แรกเห็นตอนอยู่ดอนครับ เห็นอยู่ดอนก็เที่ยหนึ่งแล้ว ตอนสวดมนต์อยู่พู้นล่ะ
ดอนดอนดอนก่ำพู้นบ่จ้า
แม่นครับ บัดนี้บัดขึ้นมานอน มาก็เกือบแจ้งแล้วก็มานอนเนาะ นอนแล้วจักไปโผล่อยู่ไสคือกันครับบัดนี้
อืม
อืม
ไปโผล่อยู่หม้องใดแต่ว่าก็เป็นคือจั่งอยู่วัดนั่นล่ะว่าเถาะ อยู่หลังวัดอยู่ทุ่งนาดอก
ค่ะ
มีเณรองค์หนึ่งล่ะพาไปเนาะ
อืม
พาไปว่าไปลัดผีช่วยแหน่เพิ่นว่า
ไปลัดผีซอย
ครับ ที่แรกได้ยินแต่เสียงหัว โอ้ หัว หัวก็หัวเย็นดีเดะ เพิ่นว่า
ผีน่ะหัว
แม่นครับ ที่แรกได้ยินแต่เสียงมันหัว
ขนลุกเลย
เพิ่นว่า
เออ
หัวสองเที่ยสามเที่ย บัดนี้ไฟบ่แม่นมันก็บ่ บ่แจ้งเนาะ
ครับ
อืม
คันของเณรมันเป็นไฟ ไฟฉาย
อืม
แยงลัดหน้าลัดหลังลัดหน้าหลังมันละมาจ้อจ้อเนาะ โอ๊ย ผมก็เงียดใส่เบิดถีบเลยกันเตะเบิดถีบเลยกัน ฟ้งโด่งโลด
อืม เตะผีเหรอครับ
แม่นครับ เราน่ะฟ้ง บ่แม่นผีฟ้งเดะ
ผี
เราน่ะฟ้ง
โอ๊ ยบ่แม่น
เราเตะผีแต่แต่เรากระเด็นออกมาเอง
นั่น
โอ
บ่แม่นผีกระเด็น้เดะนั่งฟังอยู่นี่
แม่นครับ ฟ้งโด่งโลด แต่ว่าไปโผล่มา เอ้า
เออ
มันคือเป็นจั่งซี้คือมืด เป็นห้องมืดมืด เหลียวเบิ่งเพดานคือเป็นสีแดงแดง
เออ
เหลียวไปเบิ่งเอ้า ดาวคือมีดาวดวงหนึ่งซั้นดอก
เออ
ครับ
ดาวดวงนี้คือดวงใหญ่แท้ คือให้มี ให้มีดวงเดียว
อา
อืม
ยืนเบิ่งตั้งโดน เบิ่งไปมามันคือสีขุ่นขุ่น แนมไปมาเห็นปลั๊กไฟเดะบาดนี้
เออ
ค่ะ
ปลั๊กไฟวางขอหลออยู่ตีน เอ้า มันแสงแดงแดงแสงปลั๊กไฟบ่ ที่แรกว่าอยู่ในจาอยู่ในในอยู่กับท่านจ่ายมพู้นเดะที่แรก
ครับ
อืม
ว่าแม่นคักคักเด้อว่ะ อยู่หม้องนี้ว่าท่านจ่ายมมาขังไว้บ่หรือจั่งใด คันว่าเลามาขังคือเห็นมีแต่เจ้าของผู้เดียวซั้นเดะ
อืม
บัดเบิ่งไปมามันละคุ้นคุ้น เอ้า อันนี้ก็ปลั๊กไฟตั่วเนี่ย เหลียวไปทางนั้นบัด เอ้า แสงดวงดาวบัดแม่นแสงแอร์น่ะแหม
ครับ
เออ ผมแอร์น่ะ แสงแอร์ที่ว่าเป็นเขียวเขียวน่ะแหม
อืม
เออ บาดนี้เหลียวไปทางนั้นเหลียวเห็นเจ้าของนอนขอหลอย เอ้า กูคือยืนอยู่นี่ นั่นคือนอนอยู่หั้นน้อบาดนี้วะ บัดคลำเบิ่งแล้ว ฮ้วย
อืม
วิญญาณออกตั่วลักษณะนี้ซั้นดอก
โอ้วิญญาณออกจากร่างเลยเปล่าครับ
แม่น
โอ้
เตะผีแต่วิญญาณเจ้าของออกจากร่างอยู่วะ
ตอนนั่งหรือตอนนอนคะนี่
เป็นสองเที่ยเป็นสองรอบพู้นเดะ
สองรอบตอนนั่งสมาธิรอบ
ครับ
อ
หนึ่ง
ตอนนั่งสืมาธินี่ฟ้งหั้นบ่ได้ไปอยู่ในห้องจั่งซั้น
ม
ฟ้งออกมาก็เหลียวเห็นเจ้าของนั่งพ้อว้ออยู่ดอก อั่น ตอนอยู่ในดอนน่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า ก็ย่างเพิ่นก็มีปู่ลางลายเพิ่นก็พาเข้าก็ล้างคืนแล้วก็แล้วล่ะครับอยู่หั้น แต่ว่าบัดอยู่เรือนนี่ติ
อืม
บัดฟ้งออกมาคือจั่งไปอยู่ใน
อืม
คือจั่งอยู่ใน อั่น อยู่บน เขาเอิ้นว่ายมโลกแหมครับ
ค่ะ
มันเป็นเพดานแดงแดง
อันรอบ รอบสองบ่จ้ะนี่
แม่นครับ รอบสอง
ฝันนอนบ่รอบสอง
รอบสองนี่นอนครับ คือว่านอนตอนตีสามตีสี่นี่ล่ะขึ้นมานะ
อื
มานอนแล้วฝันต่อเฉยว่า
ม
เตะผีเจ้าของฟงออกแต่บ่ได้ฟงธรรมดาเดะบ่ได้ฟงหูเมียเดะครับ
เออ
อืม
เออ
ฟงไปยืนอยู่จ๊ะๆอยู่ปลายตีนเจ้าของนั่นล่ะ
อ้าว
อ้อ
บัดแข้ง
คล้าย ๆ วิญญาณออกตั่วหนิ
แม่นครับแข้งลงไปที่นอนลงไปที่แรกใส่ทับของหม้องเจ้าของนอนนั่นล่ะบ่บ่ก่อบ่ติดดึงเจ้าของมาก็ออกมาแต่วิญญาณคือเก่า
ขนลุก โอ
ครับ
บัด
้
นอนลงไปเที่ยวสองมันยังก่อเอาเข้าไป
เออ
อืม
โอ้ของแท้เนาะเป็นพ่ออยากนอนเป็นพ่อต่อบ่
วิญญาณออกจากร่างเลยเหรอครับ
แม่นครับ
ในฝันใช่ไหมครับ?
บ่ได้ฝันแหล้ว
อ้อ
หลับ ๆ ตื่น ๆ สิฝันก็บ่คือ
คือที่แรกแบบฝันแล้วว่าทั่วไป ท
ครับ
ี่แรกที่แรกที่แรกคือตอนอยู่ดอนตอนนั่งสวดมนต์แล้วไปโผล่อยู่หม้องหนึ่งก็ไปเตะรักษาเดียวกันนี่ล่ะอ่าไปเตะรักษาเดียวกันแต่ว่าเจ้าของก็ฟ้งอันนั้นฟ้งแต่เดี๋ยวเห็นเจ้าของนั่งสมาธิอยู่
ครับ ครับ
อ่าก็ขับปูนผ้าเขาเขาล่างขึ้นก็สวดมนต์ต่อแต่ตอนอยู่เรือนนี่คือนอนเลยเดะครับเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตอนอยู่เรือนประมาณนอนพื้นมาวันตีสามก็มานอน นอนปั๊บก็ฝันลักษณะเดียวกัน
ครับ
กับตอนที่นั่งอยู่เตะผีแต่เจ้าของนี่วิญญาณฟงออกอีหลีว่าต่อไปมันมันมันฟงออกมาแล้วหูเมียเด้
เออ ครับ
ฟงออกมาแล้วมายืนอยู่ปลายตีนเจ้าของจังว่า
อืม
อยู่ปลายตีนเจ้าของเลยเด้มันฟงแห้งฟงคอยจังว่าฟงออกมาจนยืนอยู่ปลายตีนเจ้าของแต่ว่าตอนที่ว่ามานอนอยู่เรือนว่าฟงออกมาน่ะมันเป็นแปลกๆแปลกๆคือจั่งที่
<chuckles> ครับ
อืม
เหลียวมันเป็นมืดๆมันบ่ในห้องเราเหลียวไปทางข้าง
ค่ะ
แต่เหลียวเบิ่งเพดานมันเป็นสีแดงๆมันคือจั่งอยู่หม้องท่านจ่ายมเราอยู่
ครับผม อ
อื
อ่า
ืม
ไปเหลียวไปทางขวามือก็เห็นเป็นดวงดาวดวงเดียว
ม
ตอนที่แรกก็สงสัยโอ้กูอยู่ไสน้อบาดนี้ว่า
อา
บัดยืนเบิ่งไปมาโดนโดนเติบเด้จังเป็นสีขุ่นๆซิเอานี่แสงไฟแอร์ตัวนี่ว่า
อืม
<chuckles>
อันนี้แสงไฟปลั๊กไฟตัวนี่
บัดนี้คือว่าเสียง
เอา
เสียงหัวเราะ
ฮือ ๆ
ก็ก็ตอนตอนนั้นตอนที่เตะพู้นตอนเสียงหัวเราะนั่นน่ะก็คือที่คันเอาแบบละเอียดเลยก็คือตอนนั่งที่แรกอยู่ดอนนั่น
จ้าๆ
ยินเสียงหัวมาก่อนว่าต่อไป
จ้า
เสียงหัวคือๆมาน่ะแล้วบัดนี้เดี๋ยวเห็นผีแล้วเอาว่าสิเอาเขายังแย่ยังหยันได้อยู่ดอนนั่นน่ะ
ครับ
เตะไปเจ้าของฟงคือกันอันนั้น
อืม
ฟงออกจากเฮียดแต่ว่าผู้บูนพาเขาขึ้นมาหันบ่โดนตอนอยู่หันแต่ว่าบัดขึ้นมาบัดนี้มานอนบัดนี้พอนอนไปปั๊บก็ได้ยินเสียงหัวแบบเดียวกันนี่ล่ะ
เออหัวแบบ
ครับ
เสียงหัวเออกันนี่ล่ะว่าต่อไปแต่ไปโผล่คือจังในฝันว่าต่อไปตอนนี้คือจังในฝันฝันแท้ๆแล้วว่าต่อไปตอนนี้
ใดบุ
ครับ
ไปโผล่คืออยู่หลังวัดอยู่อยู่ทุ่งนาหม้องหนึ่งนี่ล่ะไปไปมีเณรองค์หนึ่งมาไปเอิ้นเณรมารับผีซอยเจ้าของบัดใส่หม้อแบตอยู่หม้อแบตไฟสิเบิด
อืม มารับผี ค่ะ
อ่าตอนนี้คือฝันเด้บัดนี้รอบสองเนี่ย
ครับ
บัดนี้ของเณรเป็นไฟฉายแต่แย่งลัดผีน่ะโผล่หันโผล่นี่โผล่หันโผล่นี่เอาไปว่าโผล่มาจ่อๆเขาก็เตะสวนเลยกันแหละ
เออ
ใส่เขาเบิดถีบเลยว่าพอเตะสวนเข้าไปปั๊บว่าบ้านได้จังเจ้าของนี่ฟงบัดเนี่ย
กระเด็นออกจากร่าง
อ่า ฟงไปปั๊บไปโผล่ห้องมืดๆ
เออ
อ่าไปเหลียวเบิ่งเพดานผัดเป็นสีแดงๆบัดเนี่ย
เออ
เหลียวไปทางขวามือผัดเป็นเป็นดวงดาวดวงเดียวสีเขียวๆเพราะว่า
อืม
เอ้าอยู่ไสน้อบาดเนี่ยเห็นเพดานแดงๆเห็นแต่หม้องเดียวซั่นเด้อว่า
อา
อ่าว่ามันอยู่นำนั่นท่านจ่ายมพิบาลพุ่นเด้ความคิดที่แรก
โอ
อื้ มคล้ายๆ
บัดคือบ่หันบ่คือบ่เห็นไผเห็นแต่เจ้าของผู้เดียวซั่นเด้
คือในหนังนี่เนาะ
ครับ
อั่น
ครับ
ที่ไหนได้เป็นห้องเจ้าของ
อยู่ห้องยมบาล
บัดนี้ยืนพิจารณาตั้งโดนเติบพุ่นนี่
เออ
จังเอ้ามันแสงดาวดวงเดียวมันแสงไฟแอร์บ่วะซั่นดอก
ครับ
ก็พิจารณาว่ามันแม่นอยู่ไฟแอกกูตัวเดียวว่าบัดเหลียวเบิ่งทางใต้ปลั๊กไฟตัวสีแดงๆนี่มันมันส่องขึ้นใส่เพดานน่ะ
อ๋อ
บัดเหลียวไปแล้วเอาเจ้าของก็นอนจ่องหง่องอยู่หั้นบาดนี้
อืม ค่ะ
เอาเห็นเห็นเจ้าของนอนอีก
เออเจ้าของนอนใจเฮียดที่แรกคลำเบิ่งขาเจ้าของพู้นเดะ
โอ
อื้
คลำเบิ่งขาเจ้าของแล้วเอ้ากูคือนอนอยู่นี่วะลูกก็นอนอยู่หั้นล่ะเรียงกันอยู่หั้นล่ะบัดนี้เอ้ามันสิไปแนวใหม่แล้วบ่ว่าซั้นในความคิดนั่นน่ะ
ม
อ่าอ่าอ่า
อืม
บัดแข้งลงไปที่แรกแข้งลงไปนอนท่าเจ้าของนอนแข้งเนาะก็แข้งลงไปไปทับรอยเจ้าของนั่นล่ะดึงมาบัดแรกบ่ติดบ่ก่อเดะ
ครับ อืม
บัดเที่ยวที่สองนอนลงไปทับดึงมาบัดนี้จั่งจั่งนั่งพะว้อว่าทั่วไป
อืม
ครับ
ถามว่าหลับบ่มันก็หลับแต่ทีแรกแต่บัดพอทอนไปเตะเขาแล้วเจ้าของฟุ้งบ่มันว่าแม่นบ่หลับว่าว่าทั่วไปบ่หลับใจเฮียดเพราะว่าคันว่าหลับนี่คือจั่งสิเอาลงเจ้าของลงไปนอนกอดแล้วลุกขึ้นมานั่งคือสิเป็นไปบ่ได้ครับเป็นลักษณะนั้นครับโอ้มัน
อืม คือ ความหมายว่าวิญญาณออกจากร่างเนาะ
แม่นครับแต่ว่าเตะผีแต่เจ้าของฟุ้งฟุ้งแต่ในฝันน่ะเดะรอบที่สองฟุ้งแต่ในฝันแต่ว่าออกอีหลีนี่แหละวิญญาณน่ะนะ
อืม
อืม
เป็นตาอยากหัวคือหยังนี่
ก็คือว่า
ปู่อายุ
มองเห็นตัวเองเลย
เห็นใจเฮียดคลำฮอดขาเจ้าของเบิ่งพู้นล่ะ
โอ้
ปู่อายุเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวนี้
<laughs>
เกิด พ.ศ. สองเก้าแหมครับ
พศสองเก้าจักปีจ้ะเนาะ
เกิดพศสองเก้า สามสิบเจ็ดได้ไหม
ประมาณนี้แหละครับ
อื
สามสิบเจ็ด
ม
สามสิบเจ็ดเต็มย่างสามแปด
ปี วิญญาณออกจากร่างว่าซั่นฝัน
ประมาณนี้ครับ
ครับวิญญาณออกจากร่างนะครับ
สองรอบพู้นเดะครับ
โอ้ยขนลุกเลยค่ะ
สองรอบเลยเหรอครับนี่
ครับสองรอบรอบที่แรกคือตอนเฮ็ดพิธีทำพิธีอยู่ดอนพู้นล่ะ
ครับ
อันนั้นเห็นเห็นมันหัวขวนน่ะหัวขวนอึ้งๆจะเฮ็ดนี่แหละ
อืม
อ่าเจ้าของก็เตะเลยคือกันอันนั้นก็ได้
โอ
เตะแล้วเจ้าของผัดฟ้งออกแต่ฟ้งไปบ่ไกลไปยืนอยู่หลังเจ้าของเจ้าของนั่งอยู่ข้างหน้าอันนั้น
้ ครับ
อืม
ปู่ปู่มาว่าพ่อพ่อสิพาเข้าร่างขึ้นก็เลยเข้าแล้วก็เลยสวดมนต์ต่อ
อืมอืม
พอสวดมนต์เสร็จสรรพก็เลยขึ้นมาบ้านเลยกำลังก็เลยมามาหาอาบน้ำเรียบร้อยเลยเข้าไปนอน
คืนเดียวนี่แหละครับสองรอบเนี่ย
คืนเดียวกันนี่ล่ะสองรอบ
เป็น
อืม
คืนเดียวกัน
ความ
วิญญาณ
เลย
ฝันเด้อพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งปู่
ออกจากร่าง
ครับ
เลาอายุสามสิบเจ็ดปีประเว้าประสบการณ์
ครับ
คือในขณะหลับไปคล้ายๆว่าวิญญาณออกจากร่างเนาะค่ะ ปู่จันทร์เว้าสู่ฟังก็เลยพา
ครับ
อืม
เอฟ ซี มาฟังปู่เว้าเนาะค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคลดอกอันนี้เว้าปานฟังซื่อดอกถือว่าเป็นนิทานกล่อมก็ได้ดอก
อืม
<laughs>
จ้า
<laughs> เอา
เป็น
งวดนี้
รับๆตื่นๆน่ะว่าเรื่อง
ปู่จันทร์ได้มาบอกไหมครับ
มันแต่เพิ่นมาแต่มาเดะครับเพิ่นแต่มาอยู่แต่ว่าสิว่าสิถามเฒ่าแม่ว่าอยากได้เรือนใหม่บ่สิไปสิไปเอาซอแอะแซะเลาจักหน่อยอยู่
อืม เออ
อืม
<laughs> เรือนปูนเจ้าบ่ร้อนบ่ก็สิว่าจั่งซี้ดอกบัด
อืมบ่แน่เด้อายุปู่มีโอกาสอยู่เดะนี่
อื ม สามสิบเจ็ดปีนะครับ
สามสิบเจ็ดปีเลขมักอยู่เดะนี่
ครับ
งวดนี้มีตัวชอบไหมครับปู่
ซื้อนำซุงวดเลยตัวนี้นี่
จักสิว่าตัวใดครับมันบ่ทันตามักปานใดเว้ย
ค่ะพิจารณาเด้อ
อืม
แปดได้บ่
ค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ
ก็สิประมาณนี้ล่ะสามสิบเจ็ดเต็มย่างสามแปด
สามเจ็ดสามแปดนะครับ
โอ้ไปย่างสามแปดเด้อพี่น้อง
ครับ
เอาวันนี้ก็เอาอายุไปก่อนเนาะปู่เนาะเกิดพศสองห้าสองเก้า
ครับเอาไป แม่นครับ สองห้าสองเก้า
สองห้าสองเก้าอายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดปี
เป็นอายุปู่
ครับ
นะครับ
เด้อค่ะ
ฝันนิมิตฝันวิญญาณออก
ครับ
เป็นอายุปู่สามเจ็ดสามแปดค่ะ
จากร่างแต่ว่าเห็นเลยเห็นตัวเองนอนอยู่
เห็นครับเห็นชัดเจนล่ะของได้คลำฮอดขาเจ้าของพู้นเดะ
อายุปู่นะคะ
โอ้
คลำเบิ่งแล้ว คือผู้หนึ่งคือนอนอยู่หั้นผู้หนึ่งก็คือยืนนี่แหล้ว
ครับ
คลำไปว่าโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดน้อเลยลองมันก็น่าจะนอนแคงลงไปทับร่างเจ้าของนั่นล่ะ
เออ
อืม
ทับไปแล้วลุกขึ้นมาบ่บ่ติดบ่เกาะมันลุกขึ้นมาแต่วิญญาณน่ะแหม
ครับผม
อืม
ฮ้วย ใจก็เริ่มอยากถอยอยากเสียแล้วเดะ
อืม
เอาใหม่ก่อนนะว่านอนจัดท่าดิบดีท่าเดียวกันนั่นล่ะ จั่งเกาะบัดเทื่อที่สองน่ะ เกาะแล้วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเบิดทั้งกายเรานี่ล่ะ
อืม ครับโอ
ลุกแล้วก็ลุกอ้อกจากห้องเลยคือกัน
เอาแล้วแล้วทีนี้เราไปเข้าร่างยังไงครับปู่
ก็นอนแคงทับท่าเก่านั่นล่ะครับ
เข้าเลย
แม่นครับ รอบแรกน่ะนอนทับลงไปน่ะบ่บ่ติดบ่เกาะเดะ
ครับ
ลุกขึ้นมาแต่วิญญาณรอบแรกน่ะ
อืม
รอบที่สองจั่งลุกขึ้นมาเบิดตัว
โอ
ครับ เป็นจั่ง้ซั้น คันสิว่า
สะดุ้งตื่นเลยนะครับ
มันบ่แม่นว่าตื่นเดะ คือเรา เรา เราได้สติเบิดอยู่แหม
โอ้
แต่ว่าที่ยืนอยู่ปลายตีนเจ้าของน่ะ
อืม หลับ ๆ ตื่น ๆ
เออได้สติเบิดอยู่เดะ
เป็นคลับคล้ายคลับคลา
บ่คลับคล้ายคลับคลาได้สติใจฮีดเลยล่ะ
อื
โอ้อายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบ
ม
ของเหลียวเห็นมันคือจั่งอะคือจั่ง
แปดนะครับ
ค่ะ
เสี่ยนั่ง นั่ง นั่งอยู่จั่งซี้บ่
ค่ะ
ครับผม
เจ้นั่งจั่งซี้น่ะ คือจั่ง
ในความรู้สึกว่า
ผมนี่ก็นั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ แต่อีกผู้หนึ่งนี่ อ่า นอนอยู่จั่งซี้
อืม
แล้วกายหยาบนอนอยู่จั่งซี้ วิญญาณนั่งอยู่จั่งซี้ ก็เหตุการณ์ลักษณะนี้ล่ะ แต่เพิ่นสิลงไปนอนทับร่างเจ้าของที่ว่านอนอยู่เนี่ย ลงนอนลงไปทับรอบแรกหั้นกายตัวนี้บ่ลุก
ค่ะ
ครับ
อ่า โผล่มาแต่วิญญาณคือเก่า บัดนอนทับเทื่อที่สองนี่กายตัวนี้จั่งลุกขึ้นมานั่งพะว้อจั่งว่า
อืม
อืม
เหตุการณ์มันบ่ได้บ่ได้ตัดขาดไปเลยเดะ มันต่อเนื่องไปเลย
ครับ
อ่า เป็นลักษณะนั้น มันต่อเนื่องกันไปเลย พอ พอนอนทับลงไปเกาะกายหยาบในเราขึ้นมาปั๊บก็ลุกออกจากห้องมาหากินน้ำกินในเลย
โอ
เป็นจั่งซั้น
้
อืม
ถามว่าอยู่เดะ
แต่เรารู้สึกตัวอยู่
รู้จัก รู้จักปานหยังเห็นเบิด
เห็นหมดเลย
ได้ยินเบิดนั่นล่ะว่าทั่วไป
โอ้
เป็นลักษณะนั้น
ครับ
บ่แม่นว่าบ่ บ่รู้เมียเดะ แต่ว่าเริ่มแรกแล้วเป็นหยังคือเป็นลักษณะนี้ตอนที่แรกก็เป็นตอนที่นั่งอยู่ดอนตอนนั้นสวด สวดมนต์ว่าทั่วไป
ครับผม
อ่า มารอบที่สองขึ้นมาเรือนแล้วมานอนเนี่ย หลังวัดที่สองคือหลับเดะ หลับจีฮีด แต่หั้นไปโผล่คือจั่งว่าไปโผล่คือจั่งอยู่หลังวัดอยู่ไสสักหม้องทุ่งนานี่ล่ะ
อืม
ครับ
ปาไปเห็นผีแล้วเอิ้นเณร เณรให้เณรมาลัดช่วยนั่นน่ะ เณรเพิ่นมีไฟฉาย
อืม
ไฟฉายเณรเพิ่นแจ้ง
อืม
ครับ
เจ้าของผัดเป็นหม้อแว็กใส่หัว มันแล้วไฟ ไฟมันน่ะแรงมันสิเบิดนะครับ
ครับผม
มันแบตแบตเตอรี่มันสิเบิด มันก็แยงเห็นแด่บ่เห็นแด่นั่นแด่น่ะฟงอ้อกมายืนเบิ่ง
โอ
เออ
มายืนอยู่ปลายตีนเจ้าของนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ว่าฟงมาปั๊บมายืนอยู่ปลายตีนคือได้สติตลอด
ค่ะ
ครับ
อ่า รู้เมียอยู่ตลอดเลยล่ะ
เออ เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่ง
รู้เมียจนไปนอนทับเจ้าของลุกขึ้นมาก็ยังรู้เมีย ยังรู้เมียได้สติคือเก่าเหมือนเดิมอยู่
เขาเอิ้นนอนไหลบ่ปู่แนวนี้
อืม
ก็จักสิว่าทรงใดมันแปลกแหม
เนาะ
ครับ
เฉพาะเขาเจ้านอนไหลเขาสิเป็นจั่งซี้
สามเจ็ดสามแปดนี่คืออายุเนาะปู่เนาะเอาอายุไปก่อนเนาะ
ครับ ครับผม เอาไปลองเสี่ยงฝันเบิ่งก่อน
ครับ
แต่ที่เว้าทั้งเบิดทั้งมวลให้ฟังส่ำนิทานกล่อมนั่นล่ะ มันความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
แนวหมู่นี้
ครับผม
เว้าปานฟังซื่อซื่อดอก
แม่นค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
กึ่งหลับกึ่งตื่นคล้ายๆ
หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเนาะปู่เนาะ
แม่นครับ เอาขำขำก็ได้คือจั่งเล่นเด็กน้อยก็ได้ดอก
อืม
ครับผม
แต่ว่าอายุ
<laughs>
สามสิบเจ็ด ปีย่าง สามสิบแปด เนาะอายุก็ได้
แม่นครับ เอาไป